บยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนำโชคอีกครั้งหนึงนะครับผมกับผมอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนนะฮะในนามของทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะครับ เอาแหละคลิปแรกผมให้เลขไปแล้วนะฮะที่ มีความสำคัญนะครับ ให้วิธีการบูชาเครื่องรางของขลังไปด้วยนะฮะที่ผมไปเห็นตามบ้านของคนมีเงินทั้งหลายแหล่นะครับ ว่าเขามีอะไรกันบ้างนะฮะพูดไปวันไป9อย่างนะฮะ ทีนี้เนี่ย เราจะมาดูที่ว่าในวันที่หวยออกเนี่ยนะฮะดาวเนี่ยคือดาวในวันที่เงินออกนะครับ ในวันที่1กุมภาพันธ์2564นะฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะแต่ก่อนหน้านั้นครับผม ขออนุญาตขายของเหมือนเดิมนะฮะ เลขเด็ดตาทิพย์ครับ หนังสือปฏิทินหวยนะครับเป็น masterpiece นะฮะเป็น masterpiece ของปฏิทินหวยนะครับ เรากล้าพูดเลยว่าเราใช้ความมุมานะนะฮะในการที่จะคำนวณมาให้ท่านนะฮะทั้งปีนะฮะทั้งปีนะฮะ เลขเด็ดตาทิพย์นะครับโดยอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะฮะแล้วก็ทีมงานบ้านดาวนำโชคนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เล่มนี้เนี่ยมีมูลค่านะครับ 2,999 บาทเท่านั้นนะครับ 2,999 บาทเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดท่านรีบสั่งจองมาตอนนี้นะครับ ท่านจะได้รับ ของดีไปด้วย นะฮะก็คือ พี่ปีแววแววดีกว่า พี่ปีแววแววนะครับพี่ปีแววแววนี่ พี่ปีเนี่ยคือพี่ปีนำโชคนะฮะพี่ปีเสียนะครับ เก็บทรัพย์นะครับผม นะฮะนี่นะฮะ เห็นไหมฮะเห็นไหมชัดไหมครับ โอเค นะฮะนี่นะฮะพี่ปีนำโชคนะฮะ กินไม่มีออกนะครับไม่มีไหลเข้านะฮะนะครับกินอย่างเดียวนะครับพี่ปีนะฮะเวลาห้อยเนี่ย เวลาห้อยเนี่ยให้ห้อยเข้าหาตัวนะครับเข้าด้านนี้นะเข้าหาตัวนะ โอเคฮะมูลค่า 1,250 บาท ฟรี ท่านซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับโอ้ยครับเอาท่านซื้อหนังสือเล่มนี้นะฮะ ท่านได้รับสร้อยมูลค่า 1,250 บาทฟรีไปเลยนะครับตอนนี้จองกันมาถล่มทลายนะฮะ เพื่อ ที่จะนำโชคนำลาภเข้ามาให้ท่านนะครับผม แล้วที่สำคัญคือหนังสือเล่มนี้ดียังไงไม่ต้องห่วงฮะ ขอโชว์หน่อยนะฮะ วันที่17นะครับผมงวดที่17มกราคม2564ที่ผ่านมานะฮะนี่นะฮะ นะครับ เข้ายังไงดูนะครับเห็นไหมครับว่ามี95นะครับ95 15นะฮะแล้ว953นะฮะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็3ตัวนะครับเข้าหมดเลยนะฮะนี่ฮะคือความดีของหนังสือเล่มนี้ครับ ผมคิดคำนวณมาให้ท่านแล้วนะครับผมเพียงงวดละ200กว่าบาทเท่านั้นนะครับความคุ้มค่าของหนังสือเล่มนี้นะฮะแถมได้พี่ปีไปอีก1เส้นฟรีๆครับ1,110 บาทเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้จะมีมูลค่าเพียงแค่ 1,000 กว่าบาทเท่านั้นคุ้มมากนะฮะคุ้มมากนะครับแค่งวดละ200กว่าบาทเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านผู้ใด อยากจะมีไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับแล้วเราคำนวณออกมาอย่างด้วยประสบการณ์ของท่านอาจารย์ต่ายนะครับหมอดูตาทิพย์ของเราเนี่ย ที่ท่านใช้ประสบการณ์นับ10 ปีเนี่ยนะฮะ เราจะ ส่งมอบให้ท่านเนี่ย นะครับท่านต้องรีบจองนะครับ ของดีมีน้อยนะครับผมท่านรีบจองนะฮะตอนนี้ยอดจองเข้ามาถล่มทลายนะครับผมทำกันแทบไม่ทันนะครับแล้วตัวนี้เนี่ยท่านอาจารย์ต่ายมีความภูมิใจมากนะฮะเพราะว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นฝีมือของท่านนะครับล้วนๆนะครับไม่มีอย่างอื่นเจือปนเลยนะฮะ ไม่มีของคนอื่นของใครใดทั้งสิ้นนะครับ เป็นฝีมือของท่านจริงๆและท่านก็ภูมิใจนำเสนอให้พวกเราจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับได้รับโชคกันทุกคนนะฮะในทีมงานของเราอยากให้ทุกท่านได้รับโชคทุกคนจริงๆนะครับทีนี้เรามาดูในแง่ของโหราศาสตร์กันบ้าง แต่ของผมเนี่ย มีคอร์สสอนด้วยนะครับก็คือการสอนโหราศาสตร์ไทยนะครับคอร์สโหราศาสตร์ไทยของผมเนี่ยผมจะสอนนะครับที่ชมรมโหราโพธิญาณที่เดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้ ที่เพชรเกษม77นะครับซอยเพชรเกษม77นะฮะท่าน search GPS นะครับว่าชมรมโหราโพธิญาณเพชรเกษม77นะครับมันจะขึ้นมาเลยนะฮะมาไม่ยากนะครับมาไม่ยากเดอะมอลล์บางแคเลี้ยวขวามานิดเดียวเองนะครับ ใกล้มากนะฮะไม่มาไม่ยากมีรถไฟฟ้ามีอะไรเดินทางมาได้สะดวกนะครับ ผมจะสอนทุกวันจันทร์นะฮะวันจันทร์เริ่มวันที่8เป็นต้นไปนะครับแล้วก็สอนตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงถึงบ่าย 3นะครับ ด้วยราคาที่ค่อนข้างร้อนแรงนะฮะก็คือจ่าย3นะเอ้ยมาเรียน3จ่าย2นะครับผมก็คือได้เรียน3เดือนแต่จ่ายเพียงแค่2เดือนเท่านั้นคือมูลค่า 2,000 บาทเท่านั้นเองครับ ใครอยากเรียนโหราศาสตร์ไทย นะครับใช้เป็นอาชีพเสริมของท่านนะครับเรียนเชิญเข้ามาที่เราได้นะฮะนอกจากนั้นก็มีการสอนยิปซีถอดรหัสนะครับของท่านอาจารย์ต่ายด้วยนะครับแล้วก็มีการสอนเลข7ตัว9ฐานนะครับของท่านอาจารย์เตี๋ยวด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าสงสัยสิ่งใดเนี่ยก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 090 นะครับ 928 2626 นะครับสอบถามทางทีมงานบ้านดาวนำโชคของเราได้นะฮะ โอเคครับต่อมาทีนี้เรามาดูซิผมพูดถึงโหราศาสตร์ไทยแล้วเรามาดูซิว่า ไอ้ที่กระจุกกันอยู่อย่างนี้เนี่ย แต่ละอันเนี่ยมันส่งผลอะไรถึงกันบ้าง นะครับ ส่งผลอะไรถึงกันบ้างต่อภาพรวมทั้งหมดของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้ลัคนาไว้ที่ราศีเมษนะฮะซึ่งไม่ต้องห่วงนะครับราศีอื่นทำยังไงล่ะเดี๋ยวผม ถ้าอาจารย์เชนกลับมาแล้วนะฮะคู่หูคู่หาของผมนะฮะเดี๋ยวได้เจอท่านอาจารย์เชนกับผมในอีกคลิปหนึ่งแน่นอนนะครับจะพูดทั้ง12ราศีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเนี่ย ได้เตรียมการเขาเรียกว่าจักรีปณีนะครับคือการดูการกระทบของดาวแต่ละอันที่เข้ามา ใกล้ๆกันเนี่ยว่ากระทำต่อดวงเมืองเนี่ย หรือว่าในวันที่หวยออกเนี่ยยังไงบ้างนะฮะนะครับลองมาดูว่าในโหราศาสตร์บอกอะไรได้บ้างไหมไอ้ช่วงนี้เหตุการณ์เมืองเป็นยังไงล่ะนะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับ เข้ากลุ่มลัคนาก่อน นะฮะ อังคารกลับเข้ามาเป็นตัวตนของดาวของราศีเมษแล้วนะครับทีนี้ถูกเกาะกลุ่ม เข้ามาทับกับมฤตยูตอนแรกอังคารถอยหลังไปตรงนี้นะฮะ นี่โคจรกลับเข้ามาทับมฤตยูและในเรือนนี้ของตัวเองนะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะเขาบอกว่า อังคารนะครับทับกับมฤตยูนั้นไซส์นะครับ ให้ระวังเรื่องของการเจ็บตัวให้ดีนะครับอังคารเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อด้วยนะฮะอังคารเขาทับมฤตยูเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการเจ็บตัวนะครับอุบัติเหตุนะครับสุขภาพต่างๆของเรานะฮะแล้วกลุ่มลัคนาดวงเมืองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไปไหนมาไหน ระวังอุบัติเหตุฮะ ช่วงนั้นประเทศไทยอาจจะมีเกณฑ์อุบัติเหตุรุนแรงนะครับมีเรื่องอุบัติเหตุเข้ามาเยอะแบบเฉียบพลันไม่ทันตั้งตัวด้วยนะฮะเราก็เป็นตัวของตัวเองเต็มที่เลยนะครับกลับเข้ามาครองเรือนเกษตรนะครับมีกำลังนะฮะ แล้วก็ เมื่อเป็นเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยต้องระวังในเรื่องของการเจ็บปวดกล้ามเนื้อครับการบาดเจ็บในเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับการรถชนประสานงานะครับเจอมาแบบอยู่ดีก็มาแบบฉับพลันไม่ตั้งตัวนะครับอุบัติเหตุแบบปุบปับนะฮะผม ถ้าจะให้ผมดูเนี่ยผมเป็นห่วงอยู่ว่าในช่วง3เดือนนี้อาจจะมีอุบัติเหตุใหญ่ครั้งร้ายแรงเกิดขึ้นในดวงเมืองก็ได้นะครับต้องระวังไว้ให้ดีคือด้วยสภาวะของโควิดเนี่ยอาจ จะไม่ค่อยมีใครเดินทางนะก็จริงนะฮะแต่ว่าผมกลัวว่ามันจะมีเหตุการณ์เกิดอุบัติเหตุเฉียบพลันขึ้นเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงนี้นะฮะต้องระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ ดาวราหูก็ย้ายเข้ามาอยู่ตำแหน่งนี้ด้วยนะครับในเรือนกระดุมพระด้วยก็ยังค้นทรัพย์อยู่เรื่อยๆนะฮะยังค้นทรัพย์อยู่นะครับแต่เดี๋ยวนะครับ ช่วง เดือนกุมภาพันธ์นะฮะจนถึง กลางเดือนเมษายนก่อนสงกรานต์นะครับ อังคารจะโคจรแตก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 มาทับตรงนี้ จึ๊บ แสดงว่าช่วงนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเกิดดาวอังคารเนี่ยโคจรเข้าทับราหูเนี่ยครับ วิวาทอย่างร้ายแรง สถานการณ์ท่านที่อยู่บ้านก็อยู่บ้านนะครับผมไม่ต้องออกไปข้างนอกนะฮะมันจะเกิดการวิวาทอย่างร้ายแรงเกิดขึ้นนะครับ ม็อบชนม็อบก็ดีใครก็ดีนะครับผมก็ อยากให้ทุกท่านระวังเนื้อระวังตัวไว้นะฮะการที่อังคารทับกับราหูแล้วว่าเกิดวิวาทอย่างร้ายแรงนะครับจะต้องเสียทรัพย์นะฮะมีความเศร้าใจ และมีอันตรายต่างๆนะครับ พ่ายแพ้แก่คนที่ต่ำกว่านะฮะก็คือถ้าในจุดนี้เนี่ยก็ให้ระวังเรื่องของเกณฑ์ของการทะเลาะวิวาทให้ดีนะครับทะเลาะวิวาทให้ดีมันก็จะเข้ามาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ประมาณ24กุมภาพันธ์ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็กระทบเข้ามาจนถึงสงกรานต์เลยนะครับอันนี้ให้ไว้เป็นช่วงนี้ก่อน เดี๋ยวช่วงคลิปช่วงพอใกล้ๆเดี๋ยวผมจะมาขยายความให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ย ในเหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยให้ระวังการทะเลาะวิวาทนะครับช่วงตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาไปนะฮะ24กุมภาเนี่ยยาวอังคารย้ายมาแล้วนะครับให้ระวังให้ดีนะฮะ ต่อมานะครับ กระจุกตรงนี้เนี่ย มีอะไรบ้างนะฮะตัวนี้เนี่ยแต่ละลัคนาเนี่ยมันคือภพกัมมะครับ ดาวที่เรียงกันอยู่อย่างนี้เนี่ยมีทั้งดาวคู่ที่ดี คู่ดีคู่มิตรใหญ่คู่ธาตุไฟ คู่ธาตุน้ำคู่ราชบัณฑิตคู่โสรสมงคลพระเคราะห์สี่โงลักษ์นะครับ มีเรื่องดีๆมีแต่พระเคราะห์ดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะ แต่ว่าการที่มันโคจรมาเจอกันในบางคู่ของดาวเนี่ยเดี๋ยวผมจะแบ่งให้ฟังเป็นคู่ๆนะครับว่ามันจะส่งผลอะไรต่อลัคนาบ้างเพราะว่าเรือนเกณฑ์ที่สำคัญนะครับโหราจารย์โบราณท่านบอกไว้ว่าเรือนเกณฑ์ที่สำคัญของมนุษย์เรานั้นในชะตาของคนบุคคลใดนะก็แล้วแต่เนี่ยจะสำคัญอยู่4เรือนเกณฑ์นะฮะ ตัวนุตัวโตของเขานะสมมติลัคนาอยู่ราศีเมษนะครับ พันธุ ญาติพี่น้องครอบครัวนะครับความมั่นคงอสังหาริมทรัพย์นะครับปัตตนิ คู่ครองนะครับเพื่อนต่างเพศคู่ครองความรักคนรัก และกรรมะการทำมาหารับประทานหากินนั่นเองนะฮะสำคัญมากนะครับ4เดือนเกณฑ์นี้แสดงว่าถ้าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยตั้งแต่วันที่หวยออกเนี่ยนะฮะมันจะกระจุกตัวอยู่ตรงนี้เนี่ย นานมากเลย จนถึงปลายเดือนเลยนะครับ นะฮะจนถึงปลายเดือนเลยนะฮะทีนี้ผมจะแยกเป็นคู่ๆนะครับว่า อาทิตย์เจอกับพุธอาทิตย์เจอกับศุกร์อาทิตย์เจอกับพฤหัสเจอกับเสาร์เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะเริ่มจากไล่จากดาวอาทิตย์ไปก่อนนะครับ เขาบอกว่า อันนี้จากทีปดีเนี่ยมันเป็นการทายดาวจรกระทบดาวกระทบดาวด้วยกันนะฮะมันจะเกิดเป็นช่วงๆของมันในแต่ละลูปนะครับ ที่ทายไว้เนี่ยคือจะให้ได้รู้ว่าณวันที่หวยออกเนี่ยดวงเมืองกรุงเทพเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเกิดท่านถูกหวยขึ้นมานะครับแล้วท่านออกไปเจออุบัติเหตุตึ้งตั้งขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่อยากจะให้ท่านเจอนะฮะท่านก็จะระวังหลบเลี่ยงไว้นะครับผมเกิดวันนี้โอ้ถูกรางวัลที่1ขึ้นมาปั๊บแล้วไปเนี่ย ท่านก็ได้เดินทางอย่างปลอดภัยราบรื่นนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มจากอาทิตย์ก่อนนะครับเขาบอกว่าอาทิตย์นะครับโคจรเข้า มาสัมพันธ์กับ ตัวดาวเดิมของ ดวงเมืองกรุงเทพเนี่ยก็คือ ดาวพุธเนี่ยนะครับถ้าในดวงกรุงเทพเดิมนะฮะ เราจะต้องดูดาวเดิมของกรุงเทพด้วยนะครับสักครู่นะครับ ดาวเดิมของกรุงเทพเนี่ย ตรงนี้นะครับ ลืมไปเลยว่าต้องใช้ดาวของกรุงเทพด้วย โอเค กรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะ จะครบรอบวันเกิดที่วันที่ 21 เมษายนนะครับ เวลา 6:54 น.นะฮะ แสดงว่าในชั้นนี้เนี่ยนะฮะ กรุงเทพเนี่ยโดนดาวราหูเนี่ยจรเข้าทับ ภพ กระดุมพระนะครับ เสียเงินเสียทองกับเรื่องทะเลาะวิวาทได้ด้วยนะฮะเพราะมันทับดาวอังคารเดิมนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ย ตัวเจ้าอังคารตัวนี้เนี่ยนะครับมันมาทับกับ ดาวอาทิตย์เดิมครับ อังคารที่เข้ามาทับกับอาทิตย์เดิมเนี่ย นะฮะ ก็คือให้ระวังเกิดไฟครับอันตรายจากพิษต่างๆโควิดนะฮะ ที่ศัตรูทำให้ถูกเคี่ยวงานะครับเลือดตกยางออกนะเกิดเรื่องร้ายแรงนะครับที่มาจากคนและสัตว์นะครับ แล้วก็ฟืนไฟนะครับพิษต่างๆนะครับการระงับอารมณ์ไม่อยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นในกรุงเทพมหานครช่วงนี้เนี่ยจะต้องประนีประนอมกันมากนะครับต้องใช้ความประนีประนอมค่อยๆคุยกันนะครับไม่งั้นจะเกิดการระงับอารมณ์ไม่อยู่เกิดขึ้นได้นะฮะแล้วก็ดาวนี้ไม่มีเลยนะครับไม่มีในภพนี้เนี่ยในดวงเมืองกรุงเทพแต่เดิมเนี่ย ไม่มีดาวอะไรโคจรสถิตอยู่เลยนะครับไม่มีนะ ไม่มีเพราะเป็นเรื่องของดาวที่จรทับกันในตรงนี้ล้วนๆนะครับซึ่งเขาบอกว่าถ้าอาทิตย์ นะฮะ อาทิตย์นะครับ อาทิตย์ทับพุธ นะฮะอาทิตย์เจอกับดาวพุธเนี่ยนะครับ ก็จะยังมีโชคลาภอยู่ครับจากการทำงานนะฮะยังพอมีโชคลาภอยู่นะครับเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับการเจรจาติดต่อนะครับยังพอที่จะมีการเจรจาติดต่อกับทางชาติอื่นๆได้อยู่นะฮะในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับถ้าเราไม่ไปยุ่งเรื่องของเขานะฮะ ต่อมานะครับถ้าอาทิตย์โคจรเข้าทับพฤหัสนะครับ ก็จะได้พบมิตรครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ยังได้มิตรอยู่ ได้พบมิตรอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะคลี่คลายออกไปในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนครับมันจะค่อยๆกระจายตัวออกกระจุกก้อนนี้นะฮะมันก็จะขึ้นไปทับตรงนี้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 นะครับทับตามทับตามเดือนตามดาวต่างๆซึ่งเดี๋ยวคลิปอื่นๆต่อๆไปเนี่ยผมจะปริ้นมาให้นะฮะว่าพอมันโคจรทับดาวเดิมแล้วเนี่ยพอปริ้นออกมาเนี่ยท่านจะได้เห็นเดี๋ยวผมจะทำใส่หน้าหลังไปให้นะครับว่าจะได้อธิบายได้เลยว่าการที่มันโคจรกระทบดาวในพื้นดวงเดิมของดวงเมืองเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะถ้าได้เตรียมตัวระวังกันไว้นะครับ ต่อมานะครับ1/5ได้พบกับคู่มิตรครับได้พบกับมิตรที่สหายที่ดีนะครับที่ถูกใจ แล้ว1ทับกับดาวศุกร์ดาวศุกร์ล่ะ ศุกร์อาทิตย์ทับกับศุกร์เนี่ยก็คือจะไม่ได้จะได้พบกับคนที่เราไม่ได้เจอกันนานแล้วครับอาทิตย์ทับกับศุกร์ ไม่ได้พบเจอกันนานแล้วนะฮะ คนที่มีคนมาหาครับจะได้ลาภนะครับแล้วก็ได้มิตรที่ดีครับนำลาภมาให้ผู้ใหญ่จะให้คุณครับ แต่ถ้าอาทิตย์จรมานะครับ ซึ่งมันก็จะเล็งกันก็อีกนานนะฮะอีกนานนะครับทีนี้เรามาดูว่าอาทิตย์ทับกับดาวเสาร์เนี่ย เขาบอกระวังโรคทางตาครับโรคทางตาให้ดีนะครับการบาดเจ็บที่ตานะฮะ เกิดวิวาทนะครับส่วนใหญ่จะไปในทางวิวาทครับเกิดความขัดแย้งกันนั่นเองครับเกิดจากการวิวาทเกิดการสู้กันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับซึ่ง ไม่ค่อยจะ ผมว่าไม่ค่อยจะ ทุกคนต้องระงับอารมณ์นะฮะเครียดด้วยนะครับโควิดด้วยหลายๆอย่างนะครับทุกคนต้องระงับอารมณ์กันนะครับถ้าถึงจะดีนะฮะอย่าทะเลาะกันเลยนะครับผมท่ามกลางวิกฤตแบบนี้ควรจะรักกันไว้นะครับยังไงก็ เพื่อไม่ให้มันกระตุ้นตามดาวนะครับเดี๋ยวจะเกิดการวิวาทกันไปใหญ่โตนะครับผม ต่อมา พุธนะครับดาวพุธที่โคจรนะครับเข้าทับดาวศุกร์ ระวังเรื่องขุกขิกครับปากเสียงอีกแล้ว นะครับ โคจรทับดาวศุกร์ปากเสียงอีกแล้วนะฮะมาเจอกันในเรือนนี้ปากเสียงอีกแล้วคู่ศัตรูก็อยู่ด้วยกันด้วยนะครับเนี่ยครับเนี่ยปากเสียงอีกแล้ว นะฮะมีปากเสียงกันเกิดขึ้นนะครับ4กับ6นะครับ ทีนี้4กับ5ล่ะ พุธเจอกับพฤหัสล่ะ เขาบอกว่าลาภผลจะเกิดขึ้นทีหลังครับมีนะครับแต่เกิดขึ้นทีหลัง นะครับได้พบกับความตื่นเต้นนะฮะแล้วก็พบกับสิ่งที่แสวงหาครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทุกท่านใฝ่หาสันตินะครับเราจะเจอร่วมกันได้ แต่ขออย่างเดียวครับอย่าทะเลาะวิวาทกันซึ่งเกณฑ์ทะเลาะวิวาทมันเยอะมากนะครับ30 17อย่างเงี้ยครับเป็นเกณฑ์ทะเลาะวิวาทนะฮะ4 6เนี่ย พูดจาไม่เข้าหูกันได้นะครับผมต้องระวังไว้ให้มากนิดนึงนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูที่ ดาวศุกร์กันบ้างดาวพฤหัสกันบ้างนะครับดาวพฤหัสก่อน พฤหัสโคจรทับอาทิตย์ นะครับ จะมีโชคใหญ่ครับ แล้วก็โคจรทับดาวพุธ คู่ราชบัณฑิตนะฮะ ผู้ใหญ่จะให้ยศตำแหน่งครับ ยศตำแหน่งนะฮะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดพระอาทิตย์เนี่ย พฤหัสเนี่ยเข้าทับศุกร์นะครับ จะมีต่างชาติเข้ามาติดต่อฮะ ทีนี้เอาละสิ วัคซีนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยฮะอาจจะมีโอกาสที่เขามาติดต่อเข้าหาเราได้นะครับ ซึ่งต้องตัดสินใจให้ดีนะครับมันมีทั้งผลดีผลเสียหลายๆเรื่องนะฮะ ต่างชาติเข้ามาติดต่อได้นะครับแล้วก็พฤหัสที่เจอกับเสาร์ จะมีทุกข์ทีละน้อยๆครับ มันจะเกิดขึ้นภายหลังครับอาจจะมีสุขก่อนนะครับแล้วเกิดขึ้นภายหลังซึ่งเรื่องตรงนี้เนี่ยมันก็จะยาวไปจนถึงช่วงประมาณเดือน มีนาคมปลายเดือนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเมษายนเนี่ยดาวพฤหัสจะย้ายขึ้นไปอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ ดาวพฤหัสจะย้ายขึ้นไปครองเรือนตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้อิทธิพลของ5และ7เนี่ยหมดไปนะฮะแล้วไปเข้าภพลาภะด้วยนะครับความรู้นะครับโชคลาภความรู้ที่มาจากความรู้เนี่ยก็จะเกิดขึ้น นะฮะแล้วก็ ในดวงเมืองเนี่ย ก็ถือว่าได้ภพที่ดีครับก็คือเข้าไปภพลาภะเหมือนกันนะครับ กัมมะลาภะวินาศโอเค ต่อมานะครับ เสาร์ละศุกร์ ศุกร์ที่โคจรทับอาทิตย์ นะครับศุกร์ที่โคจรทับอาทิตย์ มิตรสหายจะไปมาหาสู่ครับนะฮะ ศุกร์ทับ ดาวพุธนะครับ กิจการใดที่กระทำนะครับหรือมุ่งหวังไว้ก็จะสำเร็จนะฮะกิจการสำเร็จดีนะครับ ทับพฤหัสล่ะ ทับพฤหัส อาหารการกินบริบูรณ์ดีครับ ทับพฤหัสนะฮะอาหารการกินบริบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็6/7นะครับเป็นคู่ศัตรูศุกร์ทับกับเสาร์ จะเกิดสิ่งที่ไม่เคยมีนะครับไม่น่าจะเกิดก็จะประสบเหตุในไม่ช้าครับและทำให้ เกิดความปั่นป่วนยุ่งเหยิงเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วมีทั้งเรื่องดีไม่ดีฮะ ไปมาหาสู่การติดต่ออะไรยังโอเคอยู่ครับแต่ ทะเลาะวิวาทปากเสียง ยังมีอยู่ฮะไม่ไปไหนนะครับเรื่องนี้ไม่ไปไหนเลยแล้วก็ แรกๆอาจจะเหมือนดีนะครับแต่พอสักพักหนึ่งโชคลาภก็จะถดถอยลงไปนะฮะเพราะนั้นช่วงนี้เนี่ย ใครก็ตามที่อยู่ใน สายงานประจำนะครับไม่ควรลาออกจากงานอย่างยิ่งนะฮะผมแนะนำนะฮะไม่ควรลาออกจากงานนะครับอย่าเพิ่งลาออกจากงานนะครับเว้นแต่งานนั้นไม่ไหวแล้วจริงๆนะฮะไม่ควรออกจากงานนะครับ ยิ่งราชการที่ผมว่าช่วงนี้ยังไม่ควรจะออกจากงานนะฮะไม่ควรออกจากงานนะครับ แล้วก็ ระวังเรื่องของการเจรจาติดต่อให้ดีครับการทะเลาะวิวาทการทะเลาะเบาะแว้งนะฮะที่เกิดขึ้นเนี่ย ต้องระวังนะครับต้องระวังให้มากนะครับ ต่อมาก็คือดาว เสาร์ นะครับ ดาวเสาร์ เนี่ยเสาร์ทับอาทิตย์เนี่ยครับ จะมีถ้อยความมีศัตรูนะครับแล้วก็เสาร์ ทับพุธนะครับ เสาร์ทับพุธเนี่ยจะทำให้ มีโชคแล้วก็มีชัยนะครับมีศัตรูก็จริงแต่ว่าโชคชัยก็ยังมาหาอยู่นะฮะด้วยดาวเสาร์มันใหญ่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องไปดูองศาที่มันเบียดกันอีกทีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมไม่สามารถดูให้ได้ทั้งหมดนะฮะแต่คร่าวๆนะครับที่ควรจะมีปัญหาคือถ้าเรามองในแง่มุมของดาวแต่ละดวงเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เสาร์ที่โคจรทับดาวศุกร์ โรคภัยไข้เจ็บครับแน่นอนเลย ในช่วงเดือนนี้ก็อย่างที่บอกอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าโควิดนะครับ เข้ามามีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บกับดวงเมือง นะฮะ เสาร์ทับศุกร์ โอเคครับ ส่วนเรือนต่อไปนะฮะ ถ้าเราดูจากทางมุมนี้นะครับ ดาวอังคารที่จะโคจรเข้าทับร่วมกับอังคารเดิมนะครับ แล้วก็ตอนนี้เกตนะครับเกตเขาอยู่ราศีพิจิกนะครับเกตเนี่ยเข้าทับพฤหัสแล้วก็ ดาวเสาร์เดิมในพื้นดวง ของกรุงเทพมหานครนะครับ เกตโคจรเข้าทับ ดาวพฤหัส มีเหตุให้ขุ่นเคืองใจครับผิดหวังครับยุ่งๆนะครับไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเท่าไหร่นะครับ สุขภาพทรุดโทรมครับผู้ใหญ่ให้โทษนะฮะ แล้วก็เกิดทะเลาะกับผู้ใหญ่ครับนี่แหละครับนี่แหละครับสำคัญเลย มันโคจรเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันมากกว่าเดิมนะฮะจากข่าวที่เห็นนะฮะระวังให้ดีนะครับใครจะไปไหนมาไหนออกโดยสารไปไหนมาไหนระวังให้ดีนะครับเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันมากกว่าเดิมนะฮะ อิทธิพลอยู่ประมาณเกือบเดือนนะครับจังหวะนี้ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ดาวเกตเนี่ย ยังโคจรเข้าทับดาวเสาร์ด้วยนะครับในพื้นดวงเดิมนะฮะ เกตโคจรทับเสาร์ครับ เกตถึงเสา ได้พบมิตรเก่าครับ มีคนมาหาสู่นะครับ ถ้าปรึกษาคนเก่งเราจะได้ลาภฮะ เดินทางไปที่ต่างๆนะครับก็คือ ในกรุงเทพเนี่ยก็ต้อง มีการเดินทางติดต่อประสานงานกับที่ต่างๆของคนอื่นนะครับโดยเฉพาะในสายต่างประเทศนะฮะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะครับ ในวันที่หวยออกนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงนั้นเนี่ย ขอให้ประชาชนของแฟนคลับหรือ คนที่กำลังดูคลิปอยู่นะก็ดีนะครับ หนึ่งให้ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทครับโดยเรื่องการทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้นระหว่างวัยเด็กกับวัยผู้ใหญ่ครับเช่นม็อบตีกันอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ให้ระวัง ในเรื่องของ การทะเลาะเบาะแว้งให้มากครับการทะเลาะเบาะแว้งให้มากแล้วก็ รวมถึงอุบัติเหตุร้ายแรงเฉียบพลันนะฮะซึ่งค่อนข้างน่ากลัวทีเดียวนะครับอุบัติเหตุร้ายแรงเฉียบพลัน นะครับให้ระวังตรงนั้นไว้ให้ดีครับในจุดนั้น นะครับ นี่ก็คือเราเรียกว่าคัมภีร์จักรีปดีนะฮะผมใช้ดาวกระทบดาวนะครับมันจะมี2กรณีคือดาวเข้ามากระจุกตัวกันอยู่ในเรือนนี้นะครับ กับกรณีที่ดาวเนี่ยกระทบกันอยู่ในพื้นดวงเดิมนะฮะเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยผมจะทำมาให้เห็นเลยนะครับว่า ในพื้นดวงของกรุงเทพมีอะไรนะครับแล้วก็ ดาวแต่ละดวงที่มากระทบกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำมาให้นะครับแล้วก็ ในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปของผมมาจนถึงตอนนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับหรือกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเราจะยินดีมากเป็นพิเศษเลยนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะได้ อัดรายการกับคู่หูนะครับท่านกลับมาแล้วนะครับอาจารย์เชนเชตะวันของผมนั่นเองนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันว่าในแต่ละราศีนะครับ12ราศีเนี่ย มันมีตรงจุดไหนนะครับที่ จะต้อง พูดเตือนบ้างนะครับจะพูดไล่ไปแต่ละราศีเลยนะครับในวันที่หวยออกนะฮะว่าตรงจุดไหนมีอะไรที่ต้องเตือนบ้างนะครับยังไงวันนี้ถ้าเกิดอยากจะติดต่อดูดวงกับผมนะครับ นี่นะครับ อาจารย์โอ๊ตโหนฝั่งธนนะครับ081ครับ6174588นะครับอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธน081 617 4588นะครับ ID Line ก็ Judobjj นะครับผม นี่ฮะอีกทีนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับแล้วเดี๋ยว คราวหน้าผมจะนำสาระมาบอกท่านอีกนะฮะทีนี้ก็จะมาบอกในเรื่องของ ยัน คาถาต่างๆนะครับในคราวหน้านะครับหลังจากที่หวยออกแล้วเนี่ยจะเตรียมเรื่องยันคาถาต่างๆมาให้นะครับหรือผ้ายันที่ท่านไปเจอปุ๊บเฮ้ยนี่เป็นยันอะไรอ่ะอาจารย์โอ๊ตมันเป็นยันเศรษฐีหรือเปล่ายันที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภหรือเปล่าผมก็จะมีรูปมาให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะพยายามทำรูปมาให้ดูนะครับ แล้วก็ว่าเรามียันตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวจะทำมาให้ดูจะขยายมาให้ดูนะฮะว่ายันที่ท่านควรจะมีพื้นฐานที่อยู่ในบ้านเนี่ยเพื่อความสุขความเจริญของท่านเนี่ย มียันอะไรบ้างและให้ผลอย่างไรบ้างนะครับแล้วต้องใช้คาถาอะไรกำกับเสกบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวผมจะทำมาให้เพราะถ้ายังไงวันนี้นะครับผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ